สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาตรวจมะเร็งปากมดลูกประจำปีนะคะ ว่ามีอะไรผิดปกติไหม
เดี๋ยวเชิญคุณสมหมายเปลี่ยนผ้าเพื่อเตรียมตรวจภายในและเช็คมะเร็งปากมดลูกได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ การตรวจเป็นยังไงบ้างคะภายในดิฉันมีอะไรผิดปกติไหมคะคุณหมอ
ปากช่องคลอดกับช่องคลอดแห้งนิดหน่อยนะครับ ส่วนปากมดลูก มดลูกและรังไข่ก็ดีนะครับ ตรวจไม่พบก้อน ผลเช็คมะเร็งปากมดลูกรอ10 วันครับ เขาต้องเอาไปย้อมสีใส่สไลด์ส่องกล้องตรวจละเอียด ก็ถ้าผลมาละเดี๋ยวผมให้คุณพยาบาลโทรแจ้งนะครับ
อืม
คุณสมหมายมีเรื่องให้ปรึกษาเพิ่มเติมไหมครับ
พูดได้ไหมคะคุณหมอ
ได้เลยครับ
อืมแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะคุณหมอ
ได้ครับ เรื่องส่วนตัวที่คุณอยากจะปรึกษาหมายถึงเรื่องทางเพศไหมครับ
ใช่ค่ะพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้ครับ โอเค ผมขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง ผมเป็นหมอสูตินรีเวช แล้วก็ได้ไปอบรมแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องทางเพศมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยมีความชำนาญในโรคสุขภาพเพศครับ ข้อมูลนะที่เราคุยกันในวันนี้ อยากจะให้คุณสมหมายรู้ว่ามันเป็นความลับ เราจะบันทึกลงคอมพิวเตอร์ ก็จะมีเฉพาะแพทย์ที่ตรวจรักษาคุณสมหมายเท่านั้นที่สามารถดูข้อมูลได้ ผมอาจจะมีคำถามบางคำถามที่ถามเกี่ยวกับเรื่องเพศ เพื่อประโยชน์ในการเอามาดูแลรักษาโรคทางเพศเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินคุณสมหมาย ขอให้คุณสมหมายสบายใจในส่วนนี้ได้เลยครับ ถ้ามีคำถามบางคำถามที่คุณสมหมายรู้สึกไม่สะดวกใจจะตอบก็สามารถแจ้งได้นะครับ การดูแลรักษาเนี่ยอยากให้รู้ว่าทั้งหมดที่พูดคุยกันวันนี้เป็นความปรารถนาดีที่อยากจะเอามาช่วยดูแลคุณสมหมายเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าคุณสมหมายสบายใจแล้วก็พร้อมที่จะเล่าให้ฟังแล้ว ก็สามารถเล่าได้เลยครับ
อืม งั้นดิฉันขอเล่าเลยนะคะดิฉัน
Okay.
อายุ50จะย่าง51แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีความต้องการเรื่องอย่างว่าก็คือเรื่องบนเตียง แต่คู่นอนของดิฉันนะคะเขา บ่นว่า มีปัญหาในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ทำให้ดิฉัน ทรมานแล้วก็เจ็บก็เลยไม่อยากไม่รู้จะไปปรึกษาใครแล้วก็ไม่รู้จะไปหันหน้าไปพึ่งใครเพราะว่าอายุปูนนี้เขาก็ต้อง ว่าดิฉันแน่เลยว่า อายุปูนนี้แล้วจะมาหมกมุ่นอะไรกับเรื่องแบบนี้ ดิฉันกลุ้มใจมากแล้วก็เครียดมากไม่กล้าไปคุยกับใครอะค่ะคุณหมอ พอมีวิธีที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็ แนะนำดิฉันได้ไหมคะ
เยี่ยมเลยครับคุณสมหมาย
อื ม
ผมขอชื่นชมคุณสมหมายในส่วนนี้ก่อนนะครับ การที่คุณสมหมายให้ความสนใจกับเรื่องสุขภาพเพศเนี่ยเป็นการตัวบ่งชี้ว่าคุณสมหมายสนใจในการดูแลร่างกายไม่ได้หมกมุ่นอย่างที่ใครเขาว่ากันเลยครับ การมีเพศสัมพันธ์ในวัยหมดประจำเดือนก็เป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ไม่ได้ผิดแปลกแต่อย่างใดอะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสักหน่อย เนื่องจากว่าพอหมดประจำเดือนและหยุดรังไข่จะหยุดผลิตฮอร์โมนทำให้ช่องคลอดนี้ฝ่อบางลงทำให้ไม่มีน้ำหล่อลื่นเวลามีเพศสัมพันธ์ทำให้รู้สึกเจ็บเวลาสอดใส่ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ครับ ถ้าคุณกับแฟนมีอาการแค่เล็กน้อยนะครับ หมอจะแนะนำให้ใช้สารหล่อลื่นสูตรน้ำร่วมกับการมีเพศสัมพันธ์ให้ใช้เป็นแบบปกติอะครับ การใช้สารหล่อลื่นสูตรน้ำนี่มีข้อดีนะครับ ก็คือมันสามารถล้างออกได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้สบู่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีผลกับแบคทีเรียในช่องคลอด แล้วก็สมดุลในช่องคลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสมหมายมีอาการเยอะขึ้นกว่านี้อีก การใช้สารหล่อลื่นสูตรน้ำและไม่เพียงพอและยังมีอาการอยู่
อืม
ผมอาจจะเพิ่มฮอร์โมนชนิดที่พิเศษที่เป็นฮอร์โมนเพศแบบสอดเข้าไปทางช่องคลอดนะครับ มันก็จะออกฤทธิ์เฉพาะที่ช่องคลอด ไม่ดูดซึมเข้ากระแสเลือด เพราะฉะนั้นก็เลยปลอดภัยต่อโรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
อ
แล้วก็มะเร็งเต้านม
ืม
สามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับ แบบสบายใจเลยว่ามันไม่ได้มีผลอะไร
อืมอย่างนี้ฉันก็ รู้สึกดีค่ะแล้วก็ครั้งหน้าอาการไม่ดีขึ้นนะคะดิฉันพาคู่นอนมาปรึกษาคุณหมอได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับ โรคทางเพศเนี่ยมันเป็นโรคของคนทั้งคู่ ไม่ได้เป็นปัญหาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นการรักษาที่ดีที่สุดต้องมาจากความร่วมมือของทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายนะครับ